นิทานเรื่อง ยี่หวา ยีราฟผู้มีหัวใจยิ่งใหญ่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าอันกว้างใหญ่ มียีราฟชื่อยี่หวาอาศัยอยู่ ยีราฟเป็นยีราฟที่สูงที่สุดในฝูง ด้วยความคอยาวที่โดดเด่นของเธอทำให้สามารถกินใบไม้จากต้นไม้ที่สูงกว่าต้นไหนๆได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจของเธอเป็นอย่างมาก ยี่หวาเป็นยีราฟที่นิสัยอ่อนโยนและชอบช่วยเหลือเพื่อนๆ วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเดินเล่นในป่า เธอก็สังเกตเห็นต้นไม้หลายต้น เริ่มแห้งและเหี่ยวเฉาลง ใบไม้ร่วงหล่นไปหมด ฝูงสัตว์ในป่าเริ่มรู้สึกกังวล เพราะถ้าไม่มีใบไม้ที่อุดมสมบูรณ์ พวกมันอาจจะไม่มีอาหารกิน ยี่หวาตัดสินใจที่จะไม่ยอมแพ้ เธอจึงเริ่มเดินทางไปยังส่วนต่างๆของป่าที่ลึกที่สุด เพื่อหาน้ำและวิธีช่วยให้ต้นไม้กลับมาเจริญเติบโตอีกครั้ง หลังจากการเดินทางที่ยาวนาน ในที่สุด ยี่หวาก็พบกับบ่อน้ำใสสะอาดและเย็นสบาย ยี่หวาคิดขึ้นได้ว่า ถ้าสามารถนำน้ำจากบ่อน้ำนี้กลับไปที่ป่าได้ ต้นไม้ก็คงจะฟื้นตัวกลับมาเหมือนเดิม แต่การนำน้ำกลับไปไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะบ่อน้ำอยู่ไกลจากฝูงสัตว์มาก ยี่หวาจึงขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆของเธอ ทั้งช้าง นกกระจอก ทุกตัวต่างร่วมมือกันในการนำน้ำจากบ่อน้ำลึก พวกเขาใช้เวลาและความพยายามอย่างมากในการนำน้ำกลับไปสู่ต้นไม้ที่กำลังแห้งเหี่ยว ในที่สุด เมื่อต้นไม้ได้รับน้ำ ใบไม้ก็เริ่มผลิใบใหม่อย่างงดงาม ฝูงสัตว์ในป่าต่างมีความสุข และขอบคุณยี่หวาที่ใช้ความพยายามและความกล้าหาญในการช่วยเหลือ ยี่หวากลายเป็นฮีโร่ของป่า ไม่ใช่เพราะเธอสูงที่สุด แต่เพราะหัวใจที่ยิ่งใหญ่ และความเมตตาที่มีต่อเพื่อนๆของเธอ จากนั้น ทุกครั้งที่ฝูงสัตว์ต้องการความช่วยเหลือ พวกเขาก็มองหายี่หวา เพราะเธอไม่เพียงแค่มีคอที่โดดเด่น แต่มีหัวใจที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยความหวัง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการร่วมมือกันทำให้ปัญหาแก้ไขได้ง่ายขึ้น